ครับสวัสดีครับวันนี้มา เก็บผักกาดครับ <laughs> มาเก็บผักกาดที่ว่า ที่บ่อครับที่ปลูกไว้ ที่เป็น มี ผักกบกลั้นครับนี่กับลูกยากหรือว่าลูกจิตที่เขาโลกยอดนี่ ที่เขาโลกยอดนี่ไปนู่นกับไปไปดูเป็นใบจากครับนี่ครับ มาจากยอดนี่ครับนี่ ด้านนี้เป็นอ้อยครับ เอ๋พอมาถึงกระมอนกับนี่มะนาว ฝรั่งฝรั่งร้อนเกิน ฝรั่งตายไปเลย แรงมากครับ
ไม่ใช่นอน
<laughs> รีบพันยักษ์ ขอบเลยครับ ปลาแกปูวันนี้โอ้ยครับ ด้านนี้เป็นโอ้ยล้วนๆเลยครับ
ยามูมาตกหยาดมั่งเลย
ในมะนาวครับ เป็นลาบไปเลยครับ เป็นเยอะมาก นี่ครับมะนาวลูกนี้ ด้านหลังนู้นเป็นโบแล้วก็เป็นปลากงกลางครับด้านหลังนอกด้านใต้ นี่ครับนี่เป็น ได้มะนาวเป็นครับ เยอะมากครับนี่เริ่มสุกอ่ะ จะไปเลย ไปเลยพริกลากับพริก มะละกอผักบุ้งครับนี่ นี่โอ้ยโอ้ยพันพันที่ดำครับนี่ โลโก นี่ เนื้อผักกาด นี่ผักกาดกับถ้วยวางนี่เนื้อผักกาดครับ นี่มะละกอพัน ครับ นี่ผักกาด มีอินทผลัมด้วยครับหนึ่งต้นครับ อินทผลัม นี่ ด้านนี้มีเปล่าแก้วมังกร อินทผลัมครับ นี่ครับอินทผลัม นี่ แตงเบากับนูทั่วควักยาว ใช่ครับ อยู่กลางหน้าครับตรงนี้ ครับ ตัวควักยาว ตัวควักยาวนั้นเพิ่งเป็น แต่ด้านนี้นู่นนะครับอินทผลัมไล่ต้นน็อตครับ แต่นี่มันเป็นโลกแล้วครับ นี่ครับ มาเลยพริกยักษ์กับพริกยักษ์ หรือว่าดีปีลี่ปีครับ นี่ครับ ไซบิ๊กกับ นี่ครับ แมทนี่นัดกับ นี่ด้านนี้เป็นด้านกระถินนารงครับแล้วนู้นเป็นไผ่ ไผ่เขาที่ว่าเขากินนอนครับปลูกสำหรับกินนอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศหลัง